วันนี้นะฮะก็ตั้งใจครับผมว่าจะเอาไอ้เจ้า Crv G2 ของเรานะฮะผมเจ้าอ้วนของเราไปติดอ่าแร็คหลังคาเออแร็คหลังคาเพิ่มไอ้ที่มันอยู่บนหลังคาไว้บรรทุกของนะฮะเออเอาไปติดเพิ่มซะหน่อยแบบว่ามันจะได้แบบว่า cool ๆเท่ๆแล้วอีกอย่างมันสามารถที่จะแบบว่าเวลาเราเดินทางหรือทำอะไรเงี้ยครับไปเที่ยวไปอะไรไปตั้งแคมป์เงี้ยครับมันจะได้มีพื้นที่เก็บของมากขึ้นเออแบบว่าเอาของใส่ไว้บนหลังคาได้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้แร็คหลังคาเนี้ยเป็นอู่เพื่อนผมทำให้เออชื่ออู่งานสร้างนะครับผมก็นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอ่าติดต่อได้เรื่องงานสร้างทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าอยากจะทำรถทำบ้านรับทำหมดเลยเอออู่นี้คือแบบว่ารับทำทุกอย่าง <laughs> เออรับจบรับจบเดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้แร็คที่เขาทำให้มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่ามันสามารถบรรทุกของได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ ไปลุ้นกันดีกว่าครับผมไป
ไม่ต้องเอาว่าเดี๋ยวเราตัดแล้วไอ้รีเบสยิง
อืม
เดี๋ยวใช้รีเบสยิงเอาทีหลัง
นี่ถือว่าเป็นขั้นตอนการเก็บงานแล้วนะครับผม
ก่อนจะทำสีเราก็ต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้สีที่ราคาถูกพวกของดีมันแพงเราต้องทำพื้นผิวให้มันสะอาดสีมันจะได้ยึดเกาะ เชื่อผมผมรับประกันมันก็เป็นสนิมครับ
ล่อน <laughs> สนิมแดกก็นอนครับผม อ่ะโปรโมทอูหน่อยอูเราทำอะไรบ้างครับผม
ผมทำทุกอย่างครับสากกระเบือยันเรือรบ
ยกตัวอย่าง
สร้างทุกอย่างครับ งานสร้างสร้างทุกอย่างยกเว้นหนี้ครับ มีเยอะแล้วตอนนี้ ทำลูกทำอะไรได้หมดนะตอนนี้
หมายถึงแบบลูกรถมอไซค์
อ่าใช่เราต้องเราจะเน้นไปทางยัดลูกอะไร
อ๋อ
ถ้าลูกเดิมมันแบบ standard เราก็ใส่ให้มันโตเข้าไปหน่อยมันจะจี๊ดจ๊าดนิดนึง
แล้วแบบว่าป่าจะเสร็จเนี่ยนานไหม
ก็ถ้าไม่เมาแบบ
กึ่งกลางตรงตรงเสาเนี่ยนะ อืม ตรงนั้นประมาณตรงกึ่งกลาง
เรียบร้อยนะฮะผมแร็คหลังคาของเรานะฮะ ใช้เวลาทำอยู่ประมาณสามวัน <laughs> เออ ใช้งานได้จริงนะครับผมแข็งแรงทนทานนะฮะ
ฝากอู่หน่อยครับ งานสร้าง service ครับ รับซ่อมรถอะไรทุกอย่างครับ รับอ่าสร้างงานอะไรเกี่ยวกับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ทุกชนิดครับ ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย